สารพันปัญหาทุกใจ คลี่คลายได้ด้วยข้อกฎหมาย ในยามบ่ายกับทนายประชาชน
ดีครับคุณผู้ฟังครับรายการยามบ่ายกับทนายประชาชนนะครับกับผมเดชา รินทพลนะครับก็ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีนะตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะครับที่บอกว่าพร้อมกันเมื่อสักครู่นี้ก็เตรียมคุณผู้ฟังพร้อมที่จะรับช่วงวันหยุดสงกรานต์นะฮะแหมน้องๆตลกนะครับเป็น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 มุกต่อกันนะครับก็คุณผู้ฟังที่มีข้อข้องใจเกี่ยวกับข้อกฎหมายนะครับในช่วงหน้านั้นเราก็จะเปิดสายรับสายคุณผู้ฟังนะครับก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาได้ที่หมายเลขศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หก หนึ่ง ศูนย์ หก นะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หก หนึ่ง ศูนย์ หก นะฮะส่วนท่านที่ไม่สะดวกที่จะโทรศัพท์เข้ามาสอบถามก็สามารถที่จะส่งข้อความมาสอบถามได้นะฮะผ่านระบบ เอส เอ็ม เอส ของเราครับที่หมายเลข สี่ แปด สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ หก นะครับ สี่ แปด สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ หก นะครับวันนี้เป็นวันพุธที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับวิทยากรประจำรายการของเรานะครับอาจารย์ปรีชา ณ เชียงใหม่นะครับวันนี้อาจารย์มาทางสายโทรศัพท์นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์พร้อมไหมครับ
พร้อมครับได้ครับ
นะครับวันนี้อาจารย์อยู่ข้างนอกนะครับผม
อาจารย์อยู่แถวหนองเออดอนหนองคายครับ
โอ้ไปถึงหนองคายแล้วเหรอครับ
อ่าครับ
โอ้โหเมื่อตอนก่อนเที่ยงนิดๆเห็นอยู่แถวโคราชอยู่เลย
อ่าครับโคราชแล้วก็วิ่งมาผ่านผ่านจะถึงอุดรเลยครับก็จะ
อืม
ผ่านไปสกลนครต่อครับได้เลยไปหนองคายด้วย
นอก นอกจากจะเป็นทนายความแล้วยังเป็นนักขับแข่งรถวิบากด้วยไหมอาจารย์
ครับ คืออาจารย์ก็มาบางทีก็ทำบุญบ้างแล้วก็มาทำคดีบ้างอะไรอ่ะหลายอย่างนะครับ
แหม ครับ
ครับทีนี้ก็เวลามาสายอีสานเนี่ยก็ ก็เห็นว่าเออในวิถีชีวิตชาวอีสานบางทีก็แบบชาวบ้านนะ
ครับ
แล้วก็บางครั้งเนี่ยก็ภาษาชาวบ้านบางทีความซื่อเขาก็มีเยอะไง
โอ้เยอะมากครับ
อ่าเยอะมากแล้วที่เราก็จะมักจะเห็น ข่าวประจำก็คือ เอ่อชาวอีสานนี่มักจะโดนหลอก
อืม ล่าสุดมีข่าวออกมาเมื่อทักช่วงวันจันทร์หรือวันอังคารนี่ฮะอาจารย์มีการหลอกลวงเขาจะเรียกหลอกแม่ผมก็ยังแบบไม่อยากใช้คำว่าหลอกนะแต่ก็เข้าข่ายว่าหลอกลวง ไปหลอกชาวบ้านว่าสามารถที่จะ บรรจุข้าราชการในกระทรวงพัฒนาสังคมได้แต่ว่าอยู่ในส่วนของพื้นที่จังหวัดรู้สึกจะเป็นอุดรนี่หรือมั้งครับอาจารย์ ใช่ใช่ไหมฮะ
ครับครับ ครับ
ก็หลอกกันไปประมาณสิบกว่าคนเกือบยี่สิบคนแล้วก็ได้วงเงินในการหลอกลวงไปเนี่ยเอ่อเป็นล้านเป็นล้านเหมือนกันแต่ที่สำคัญไปมากกว่านั้นคือหลอกชนิดว่าเนียนสนิทมากคือให้แต่งชุดข้าราชการไปอบรมอยู่ในวัดอะได้ด้วยเนี่ย
ครับ
โอ้โหสนุกจริงๆ
ครับ ทีนี้มันก็มีปัญหาของ เกี่ยวกับเรื่องคดีนิดนึงนะครับว่า เออเราเรื่องนี้อย่างนี้นะครับมันกรณีอย่างนี้มันเป็นเรื่องการเข้าข่ายฉ้อโกงนะครับ
อือฮึ
ฉ้อโกงประชาธรรมดาก็สามปีจำคุกใช่ไหม
ครับ
ถ้า ประชาชนก็ห้าปี
ครับ
นะครับ ทีนี้ปัญหาของการหลอกลวงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ มันก็อยู่ที่ว่าหนึ่งเขาจะอาศัยความอ่อนแอของจิตใจ
อืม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 ฮะ
แล้วก็ รวมถึงว่า เรียกว่าความโลภของคนอะ
อ่า แล้วก็ความรู้เท่าไม่ถึงการ
คือแล้วก็สามก็คือความซื่อ
ครับ
นะ
ฮะ
ความซื่อของคน เอ่อต่างจังหวัดอะนะครับ
ครับ เชื่อใจกันโอ้น่าจะเป็นไปได้นะจ่ายเงินให้ประมาณเจ็ดแปดหมื่นเพื่อจะบรรจุเป็นข้าราชการชั้นเอ่อ C C หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยโห ก็ชาวบ้านก็คิดว่าเออคงทำได้จริงเขาคงสามารถทำได้แล้วก็เป็นข้าราชการในพื้นที่ไม่ได้อยู่ในกระทรวงในกรุงเทพก็น่าจะเป็นไปได้อยู่ นะฮะ
ครับ คือ ส่วนปัญหาที่ที่อาจารย์เจอเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เนี่ยเทคนิคในการโกงกันเนี่ยจะค่อนข้างเยอะมาก
ครับ
ครับโกงกันแบบ คือหาวิธีการที่สลับซับซ้อนนะครับ
ฮะ
หาวิธีการโกงที่เนียนมากนะครับ
อาจารย์ครับมันมีคำถามหนึ่งนี้อาจารย์ผมสงสัยมาอยู่พอสมควรเวลาที่จะมีการโกงกันโดยเฉพาะเรื่องการมันหลอกว่าจะบรรจุเป็นข้าราชการได้เนี่ยหลายคนเอาเอาเป็นเราก่อนเราอาจจะเชื่อว่าจริงๆแล้วใครจะมาบรรจุเป็นข้าราชการยังไงก็ต้องสอบตามลำดับตามระเบียบอยู่แล้วแต่ในส่วนตัวชาวบ้านเนี่ยบางที่ในในบางพื้นที่เนี่ยก็เชื่อว่าจะมีคนบุคคลสามารถที่จะวิ่งเต้นเข้าไปเพื่อให้บรรจุเป็นข้าราชการได้ ตรงเนี้ย
คือการที่
ครับ
คือการที่จะบรรจุราชการเนี่ยครับหนึ่งจำไว้เลยนะครับ
ฮะ
จำได้ไหมว่าต้องสอบบัญชีกบัญชีขอให้ได้ก่อน
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมคืออาจารย์ไม่เคยสอบนะแต่ได้ยินเขาว่านะ
ฮะ อ่า
<laughs> เขาต้องสอบบัญชีกบัญชีขอก็ถ้าผิดประเภทอย่างนี้เนี่ยไม่ได้คุณจะไปเชื่อของนั้นเนี่ยของโกหกแล้วนะ
อืมอืม มันจะเข้าข่ายโกหกทันทีใช่ไหมฮะ
อ่าใช่คือต้องวางพื้นฐานไว้นะถ้าไม่ต้องถ้าไม่ใช่ผ่านบัญชีกบัญชีขออะไรเขาเนี่ยแสดงว่าไม่ใช่แล้ว
ครับ แต่ชาวบ้านบางท่านก็เชื่อว่าอ่ะต่อต่อครับอาจารย์สองคือ
สอง เอ่อสองก็คือหน่วยงานต่างๆได้มีการประชาสัมพันธ์กันอย่างเป็นระบบผ่านสื่อผ่านอะไรที่เป็นน่าเชื่อ
อ๋อ อืม ครับมีประกาศรับสมัครอย่างถูกต้อง
เออถูกต้องสามารถเช็คได้เบอร์โทรสมมติว่าเอ่อกรมตำรวจเงี้ยเขาจะมีประกาศชัดเจนถูกต้องไหมสามารถเช็คที่กรมตำรวจได้ขอใบสมัครได้อะไรได้เงี้ยใช่ไหม
เป็นโดยทั่วกัน อ่าฮะ ครับ
เออคุณคุณต้องเอาอย่างให้ชัดเจนนะข้อมูลข้อมูลที่มาต้องชัดเจน
อือฮึ ฮะ
ที่ไม่ไม่ประกาศกันเองในหมู่บ้านเนี่ยข้าราชการในหมู่บ้านมันก็อะไรอยู่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ
ต้องตั้งพื้นฐานไว้สอง
<laughs> ครับ
ก็คือคนที่มาจัดเนี่ยคุณต้องดูให้ดีว่า
มีความน่าเชื่อถือไหมอะไรอย่างนี้
นะ ต้องถ้าเขาบอกเขาเป็นยศตำแหน่งอะไรเนี่ยเป็นใครอะไรยังไงเนี่ยนะเกี่ยวข้องยังไง
ครับ ขอดูเอกสารเอกสารยืนยัน
ต้องขอดูเอกสารนะ
ครับ
อืมให้ชัดเจน ครับ
อืมฮะ
ทีนี้ สมมติฐานของอาจารย์เนี่ยอาจารย์เห็นหลายๆคนนะ แม้กระทั่งไปซื้อโกงข้อสอบเข้าใจไหม
อ่า
สอบตำรวจก็ดีครูก็ดีนายอำเภอก็ดีผู้ว่าก็ดีสารพัดเนี่ยนะที่ก็ทำกันเนี่ย
โอ้ ครับผม อ่าฮะ
เขาที่จ่ายกันสามแสนห้าแสนบางทีโอ้ยอาจารย์บอก
ใช่ ครับ
คุณคิดดูดิเงินเดือนตำรวจเท่าไหร่
อืมกว่าจะได้แล้ว
เงินเดือนทหารในติดเท่าไหร่
กว่าจะได้สามแสนนี่ทำงานกี่ปีเงินเดือนประมาณหนึ่ง
ใช่
หนึ่งหมื่นสมมตินะสมมตินะอาจารย์บรรจุเข้าไปเนี่ยถ้าเกิดเดชาจำไม่ผิดเนี่ยจำได้ว่าอันนี้คือเมื่อหลายสิบปีก่อนที่หกพันสี่ร้อยกว่าบาทหกพันสองร้อยสี่สิบกว่าบาทนี่คือร้อยตรีเลยนะร้อยตำรวจตรีเนี่ยเมื่อประมาณสักสิบ่ปีก่อนผมว่าเดี๋ยวนี้น่าจะอยู่ประมาณแปดพันกว่าบาทอะมั้ง
ครับ ใช ไม่เดี๋ยวประเด็นประเด็นตีเขาให้หลักหมื่นแล้วครับ
เอาหลักหมื่นแล้วเหรอครับอาจารย์อืม
หลักหมื่นแล้วนะ
ก็หมื่นถ้าเกิดหลักหมื่นปีหนึ่งก็ได้เงินเดือนประมาณแสนกว่าบาท
เอ่อก็ สามแสนเท่าไหร่คิดดูวิ่งเต้นกันเข้าไปเนี่ย
สาม <laughs> ก็ทำงานสามปีไม่ต้องกินลูกชิ้นก็กินไม่ได้แล้วถ้าเกิดลูกชิ้นกินไปนี่ก็ไม่พอแล้วนะสามแสน
เออ เออแล้วก็บางคนนี่เสียสามแสนห้าแสนอาจารย์เห็นแล้วโอ้ย
ครับ อืม
ทำไมเอาเงินมา
ไปใช่ไหม
ขนาดนี้อะไรเงี้ยโดนหลอกใช่ไหมครับเออ
อืม เข้าไปไม่รู้จะทำงาน
ข้าราชการเนี่ยก็หมดไปหลายตังค์เหมือนกันใช่ไหมที่แต่งชุดข้าราชการนะ
ถ้าถ้าพูดด้วยความเคารพเขาด้วยความเคารพจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นการวิ่งเต้นกันแล้วเข้าไปทำงานกันได้จริงเนี่ยยังไม่รู้เลยตัวเองอ่ะได้บรรจุเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะทำงานได้จริงๆหรือเปล่าจะทำงานถึงสามปีจริงๆเปล่า อ่า
ใช่แล้วพื้นฐานในความเป็นจริงเนี่ยนะอาจารย์บอกว่านอกจากผ่านบัญชีกบัญชีขอของเขาแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือคุณสมบัติของคุณน่ะ
อืม ไปเป็นได้จริงๆเปล่า
ใช่ไหม ใช
อื่อฮึ
ตัวเองอะไรก็ไม่รู้ไม่มีการสอบไม่มีการหลักเกณฑ์ไม่มีอะไรสักอย่างแล้วจู่ๆให้บรรจุราชการแต่งชุดเลยอบรมเลยเนี่ยมันก็อะไรอยู่จริงไหมครับ
ใช่ นะ อืมมี
โอกาสโดนหลอกกันมีสูงมาก
มีเหมือนกันนะอาจารย์ผมเคยผมเคยเป็นข้าราชการเหมือนกันเป็นอยู่แป๊บเดียวมีคนมาปลุกตื่นซะก่อนเลยไม่ได้เป็นข้าราชการกับเขาเลย ไปได้ในฝันนั่นนะอาจารย์ <laughs> นะครับ
ครับ
อาจารย์แต่ผมผมสงสัยอย่างนี้ฮะทั้งๆที่เรารู้อยู่ว่ากระบวนการเหล่านี้มันเป็นกระบวนการที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยแต่ก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยมาหลอกและมาชอบมาหลอกลวงเราฉ้อโกงเราว่าสามารถที่จะทำหนึ่งสองสามสี่หรือกระทำผิดกฎหมายอย่างนี้ได้เพื่อประโยชน์กับเราในฐานะที่เราเป็นคนเป็นเป็นผู้เสียหายด้วยเนี่ยแล้วเป็นจะถือว่าเป็นผู้ร่วมกระทำความผิดด้วยไหมครับอาจารย์ในกรณีอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนจ่ายตังค์เพื่อให้เขาวิ่งเต้นให้
คือเอ่อกรณีนี้มันมีสองอย่างนะครับ
ครับ
ถ้าหากว่าเราจู่ๆเราไป มันก็มีปัญหาเหมือนกันนะเรื่องนี้ครับว่าศาลฎีกานะครับ
อืม ครับผม
คือถ้าเป็นตัวการร่วมหมายความว่า เขาไม่ตั้งใจมาหลอกเพียงแต่เราคือเราไปจ้างเขาเองให้เขาทำผิด
อ๋อสมมุติอาจารย์
ถือว่าเป็นตัวการร่วม
ครับสมมติอาจารย์เป็นข้าราชการชั้นสูงระดับหนึ่งแล้วผมเดินเข้าไปหาบอกว่าเนี่ยผมมีลูกสาวอยากให้เป็นข้าราชการเอาเงินไปยัดให้อาจารย์บอกว่าช่วยผลักดันให้ลูกสาวฉันได้เป็นข้าราชการหน่อยอย่างนี้กรณีอย่างนี้ผมเป็นตัวต้นเรื่องอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ใช่ใช่ใช่ แต่ถ้าเป็นแก๊งอย่างเงี้ย
แต่ก็ไม่เข้าช็อก ครับอือฮึ
ถ้าเป็นแก๊งเนี่ยเขาตั้งใจมาหลอกลวงไม่มีจริงเนี่ย
อืม
มันก็เป็นการฉ้อโกงแต่ต้นเราก็ยังเป็นผู้เสียหายอยู่
อืมแต่แต่สมมุติถ้าเกิดอาจารย์เป็นแก๊งหลอกลวงมาแล้วเดินมาบอกว่าฉันสามารถที่จะพาลูกสาวคุณเข้าไปเป็นข้าราชการได้แล้วผมก็แหมใจอ่อนเชื่อไม่มีไม่มีความฉลาดเลยเนี่ยก็เอาเงินให้อาจารย์อย่างนี้ผมไม่ถือว่าเป็นผู้ร่วมกระทำความผิด
นะ ใช่ก็เหมือนกับไอ้แก๊งชุด <laughs> สีกากีเนี่ยแหละไปอบรมในวัดนี่แหละ
ครับ ครับ
เป็นแก๊งแล้วก็เห็นไหมฮะบางทีอ่ะอย่างเช่นพวก โดนหลอกที่ว่า <laughs> ไปตรวจ ตามสถาน ต่างๆที่ว่าประกันสังคมประกันชีวิต
อ๋อ
สารพัดที่ว่าตรวจสุขภาพอ่ะ
ครับฮะ
ไปหลอกไม่เป็นหมอจริงอย่างนี้ก็ไปเข้าข่ายฉ้อโกงเราก็ไม่ใช่ผู้เสียหาย
อ๋อ อ๋ออ่าอ่า
เออเราก็เป็นผู้เสียหายนะครับก็คือ
ครับ ก็ไม่ไม่ถือว่าเราเป็นผู้กระทำความผิดร่วม
ครับใช่
อือฮึ
แล้วเวลาฝากร้อยเวรพนักงานสอบสวนเวลาสอบปากคำเนี่ยนะครับ
ครับ
สอบให้นิดนึงว่าเราไม่ได้มีส่วนร่วมในการกระทำความผิด
อืม
นะให้เห็นชัดเลยว่าเนี่ยถ้าเขาไม่โกงเราเนี่ยไม่หลอกเราอย่างนี้เราก็ไม่
อ๋อ
จ่ายตังค์ให้คุณไงเราไม่ได้เจตนาที่จะไปเออเขาเรียกสมรู้ร่วมคิดด้วย
มันมีคนมาเริ่มต้นให้เกิดความอยากจากเราแล้วเรามีศักยภาพที่จะส่งลูกหลานของเราเข้าไปเป็นเราก็เลยยอมเสียสตังค์จริงๆเราไม่ได้เป็นคนต้นคิดอ๋ออ่าถ้าคิดจากมุมนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ อ่า ใช่ถ้าเราเป็นคนจุดบางทีส่วนใหญ่ศาลฎีกายกฟ้องเราฟังไม่ผู้เสียหายก็คือหมายความว่าเราเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นเริ่มต้นของการกระทำผิดคือไปก่อให้เขาอย่างเช่นเขาเป็นนายตำรวจอยู่ใช่ไหม
ครับ ครับ
เป็นนายทหารอยู่เนี่ยไปวิ่งโอ้ยไปวิ่งให้ผมหน่อยอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืมอืมฮึ
ไอ้นี่ถือว่าเราเข้าข่ายว่า ตัวการร่วม
ครับ
เผลอเราไม่ใช่ผู้เสียหาย
อืม อืมอ่า <laughs> อ่าฮะครับผมเออ
ครับเรื่องผู้เสียหายก็เป็นสิ่งสำคัญแล้วทีนี้ปัญหาสำคัญของการฉ้อโกงเมืองไทยเนี่ยนะครับ
ครับ
ทั้งแชร์ก็ดีอะไรก็ดีสารพัดเนี่ยที่โกงชาวบ้านเนี่ยนะ
ครับ
แชร์ลูกโซ่สารพัดเนี่ยนะ
ครับ
เออที่คิดสรรหามาคนโกงก็สรรหานะช่างสรรหาวิธีโกงนะ
อ่าแน่นอนครับอาจารย์
เอ่อปุ๋ยบ้างอะไรบ้างเยอะแยะหมดนะครับที่โกงนะครับ
อ่า ครับ
ทีนี้ปัญหาของเอ่อการโดนโกงของคนไทยเนี่ย
ครับ
เงินที่ได้รับการชดเชยแทบจะไม่ได้เลยนะครับ
นะฮะ
ซึ่งเกิดจากกระบวนการความล่าช้าของตำรวจ
อ๋อในการอายัดยึดอายัดเอาไว้อย่างเงี้ยเหรอครับอาจารย์ก่อนที่จะผ่องถ่ายไป
เอ่อ จริงๆนะถ้ากระบวนการให้อำนาจตำรวจนะหรือตำรวจ ไวนิดหนึ่งนะ
ครับ
อายัดตัวไว้เลยครับห้ามออกนอกประเทศ
อืม
นะครับ หรือขอศาลหมายหมายเรียกหมายจับไปเลยถ้าถ้าถ้าทำนะครับ
ครับ
สองก็คืออายัดทรัพย์สินทั้งหมดในบัญชีทุกอย่างทุกที่ไว้ให้หมด
ฮะ
รถยนต์อะไรเนี่ยตรวจสอบให้ให้ไวอ่ะนะครับ
ครับ
นะอย่างช้าผมว่าไม่ควรจะเกินประมาณสักสองสามวันนะครับ
อืม
ก่อนจะเป็นข่าวนะครับ
อืม เพราะโดน
แล้วก็ขอความกรุณาว่าท่านทั้งหลายนะ ก่อนจะเป็นข่าวขอให้ท่านยึดอายัดจับให้ได้เรียบร้อยก่อนเขาเป็นข่าว
อ๋อค่อยแถลงนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยวาง
นะครับ อืม
วางคอกเอาไว้ให้เรียบร้อยกันไม่ให้หนีแล้วเนี่ยแล้วค่อยแถลงข่าวกันเวลานั้นทรัพย์สินหรือว่าคนที่มีส่วนร่วมจะได้ไม่กระโตกกระตากหนีไปซะก่อนนะฮะ
ใช่บางทีเนี่ยคนโกงเขาไม่รู้หรอกพออ่านข่าวอ้าวนี่ข้าพเจ้าเองนี่ว่า
นั่นไง
ใช่ไหมครับอ่าเตรียมหนีแล้วเตรียมลบข้อมูลทั้งหมดในคอมพิวเตอร์เตรียมทำลายทั้งหมด
อืมอืมอืมครับผมครับ
ขนย้ายหมดใช่ไหมครับ เออมันก็เลยไม่เป็นความลับพอที่ทำให้วิธีการในจัดการเนี่ยไม่มีปัญหาไงจับตัวไม่ได้สักทีแล้วบางทีหลักฐานสาวไปไม่ถึง
อืม ครับ อืม ครับอืม
นะครับ แล้วก็ฝากไว้นิดชาวบ้านหลายๆท่านเนี่ยกลายเป็นตัวการร่วมไปด้วย
อ่านั่นไงฮะ
ในกรณีที่ว่า
ครับ
อย่างเช่นว่ามีคนมาหลอกลวงแก๊งอ่ะนะ
อืม
หลอกลวงเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็บอกเดี๋ยวผมผมให้ค่าคอมคุณนะ
อืมอ๋อครับอืม
นะค่าคอมมิชชั่นค่านายหน้าค่าตอบแทนเนี่ย
ครับ
ก็กลายเป็นเราไปหลอกชาวบ้านอีกต่อหนึ่ง
อืม
นะ
อืม
กลายเป็นว่าคล้ายๆกับหัวคะแนนน่ะนะ
ฮะ
พอเรากลายเป็นว่าหัวขบวนหัวกลายเป็นหัวโจกในหมู่บ้านปุ๊บเขาก็จะแจ้งชาวบ้านกันรุมแจ้งเราเนี่ย
ครับ อืมเป็นผู้กระทำความผิด
นะว่าเราเป็นตัวการร่วมทั้งที่เราไม่รู้
ครับ ครับ
นะครับ
อืม นะฮะ
นี่ก็ต้องระวังให้ดีก่อนที่เขาจะให้อามิสสินจ้างเราเราได้รับเงินเพศนี้ต้องเช็คให้ดีก่อนว่าของจริงไหม
ครับนอกเหนือจากที่คุณมีโอกาสที่จะตกเป็นเหยื่อแล้วเนี่ยคุณอาจจะตกเป็นผู้ต้องหาโดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไป
ใช่เพราะเห็นแก่อามิสสินจ้างอ่ะนะเงินตอบแทนเงินรางวัลทั้งหลายนะอาจารย์เคยช่วยนะคดีนะ
ครับ อืม ฮะ
บางทีเป็นเอ่ออาจารย์เคยช่วยน้องน้องของ ตำรวจท่านหนึ่งนายตำรวจใหญ่มากนะครับ
ครับ ครับ
อย่างนี้เหมือนกันนะครับคือคิดว่าเป็นจริงไงครับ
อืม
นะก็ไปไปรวบรวมชาวบ้านมาซื้อมาอะไรเยอะแยะจนชาวบ้านเข้าใจว่าคนนี้คือเป็นตัวการร่วมในกระบวนการ
อืมจริงๆแล้วโดนเขาหลอกใช้มาอีกทีหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวกว่าจะสู้หลุดมาได้หลายทีนะครับเหนื่อยเหมือนกันนะครับ
อืม ได้อืมครับก็ในเรื่องของการฉ้อโกงนี้อาจจะต้องดูสองอย่างสามอย่างนะครับอาจารย์เรื่องหนึ่งเนี่ยก็ถ้าเอาตัวของประชาชนโดยทั่วไปก่อนเนี่ยเรื่องหนึ่งเนี่ยดูความเป็นไปได้ก่อนว่าเขาเขาเสนอผลประโยชน์อะไรมาให้เราหรือเราจะเสียผลประโยชน์เพื่อจะได้รับผลประโยชน์อะไรเนี่ยดูว่ามันเป็นจริงไหมโดยเฉพาะเรื่องการฉ้อโกงในการเข้าสอบในพวก ทำงานในในราชการหรือว่าในหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยโอ้โหโกงกันแบบว่าฉ้อโกงประชาชนโดย เยอะมาก
ครับ
แต่ก็ประชาชนที่เสียสตังค์ไว้แล้วเนี่ยขออนุญาตนะฮะอย่าหน้าบางออกมาแฉออกมาให้หมดว่าใครเนี่ยที่มันที่มาเสนอเงินเออมาขอเงินจากเราเพื่อจะหลอกเราว่าไปนู่นนี่นั่นเสียตังค์แล้วเนี่ยอย่าให้เสียเสียโอกาสที่จะฟ้องร้องเอากลับมาคืน สองก็คงจะต้องฝากไว้ถึงคนโดยทั่วไปอีกเหมือนกันที่แบบว่ามีคนเสนอผลประโยชน์ให้แล้วให้ดำเนินการหนึ่ง สอง สาม สี่กับชาวบ้านเนี่ยบางทีต้องเช็คนิดนึงว่าเอ๊ะมันผิดกฎหมายหรือเปล่าได้เงินมาไม่คุ้มกันนะและสุดท้ายก็คือตำรวจเองหรือว่าเจ้าพนักงานสอบสวนเนี่ยต้องต้องเขาเรียกอะไรนะมัดปากถุงทรัพย์ไว้ก่อนอย่าให้มันหลุดไปไหนก่อนก่อนที่จะแถลงข่าวไม่งั้นพอแจ้งความดำเนินคดีไปไปอายัดทรัพย์ตามทีหลังเนี่ยอาจจะ ผ่องถ่ายไปทางอื่นหมดแล้วนะอาจารย์
ครับ
นะฮะเอาละครับก็เอาไว้เป็นตอนนี้เยอะผมได้ข่าวมาแล้วทาง ดี เอส ไอ เนี่ยตอนนี้เตือนอยู่เหมือนกันครับอาจารย์เรื่องเกี่ยวกับ พวก ฌาปนกิจสงเคราะห์บางทีเนี่ยอาจจะสวมรอยมาไม่มีอยู่จริงยังไงท่านที่อยู่ในมีญาติพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะต้องเช็คสักนิดหนึ่งนะฮะถ้าเกิดว่ามีคนมาหน้าใหม่ๆมาแล้วบอกว่าเนี่ยทำฌาปนกิจการอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะให้เช็คที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะฮะว่าเขาได้จดทะเบียนไว้ถูกต้องหรือเปล่าไม่งั้นอาจจะเป็นพวกแชร์ลูกโซ่ปลอมๆมาเนี่ยมาหลอกเราอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
โอเค
ง่ายๆก็เช็คที่กำนันผู้ใหญ่บ้านอบตอบจองค์กรปกครองท้องถิ่นท่านน่ะง่ายสุดครับ
อ่า ครับหน่วยงานราชการหรือว่าตัวแทนหน่วยงานราชการที่ท่านรู้จักอ่ะนะเขาเช็คให้ได้แน่นอนเลย นะครับ
ครับ
อ่าครับงั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราพักสักครู่ครับอาจารย์ครับเดี๋ยวช่วงหน้านั้นเรามาเปิดสายรับสายผู้ฟังนะครับผู้ฟังที่มีข้อข้องใจเกี่ยวกับข้อกฎหมายก็โทรศัพท์เข้ามาได้ครับที่หมายเลขศูนย์สองนะฮะหนึ่งสองหก หกหนึ่งศูนย์หกนะครับศูนย์สอง หนึ่งสองหก หกหนึ่งศูนย์หกนะฮะหรือจะส่งเป็นข้อความมาสอบถามที่ระบบ เอส เอ็ม เอส ของเราครับที่หมายเลขสี่แปดสามแปดหนึ่งศูนย์หกนะครับสี่แปดสามแปดหนึ่งศูนย์หกครับเดี๋ยวพักสักครู่แล้วกลับมาครับ
สารพันปัญหาทุกใจ คลี่คลายได้ด้วยข้อกฎหมาย ในยามบ่ายกับทนายประชาชน